โฉมท่านผู้นำเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะโอ้ยสวยนะฮะสภาพนี้ไม่ต้องบรรยายเลยนะฮะบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะฮะนี่คือนะฮะเจ้าตัว Toyota Camry นะฮะโฉมท่านผู้นำนะฮะเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G นะฮะเป็นสีเทาสีบรอนซ์นี่เองนะฮะสวยมากๆนะครับบอดี้เดิมๆเลยนะฮะรถปีศูนย์สามนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะฮะเดิมสนิททุกอย่างนะฮะสวยๆมาพร้อมกับนี่เลยนะฮะไฟนะครับนี่โปรเจคเตอร์นะฮะนี่เลยครับมีไฟตัดหมอกให้เซ็นเซอร์ระบบ safety ความปลอดภัยเขามีมาครบอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นรถไซส์ซีดานไซส์ใหญ่นะฮะนี่สภาพไฟสมบูรณ์ใสกริบเลยนะฮะเจ้าของดูแลดีมากนะฮะตัวนี้นะเนี่ยล้อนะครับ โตโยต้านะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone ปียี่สิบสามนะครับเจ้าของเขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะฮะฟิล์มนะครับติดใหม่ทั้งคันเลยนะฮะแล้วก็ติดใช้นะฮะติดใช้แบบว่าใช้งานนะฮะเขาเน้นของดีด้วยนะฮะภาษีหกแปดนะครับนี่นะฮะสภาพสีนะฮะโดยรวมผมให้ไปเลยนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนี่ยมือจับโครเมียมนะฮะมีมีกันกระแทกด้านข้างประตูอะไรสภาพเดิมๆเขาสมบูรณ์นะฮะมีความสมบูรณ์เลยนะครับพวกคิ้วยางหลังคานะฮะไฟท้ายนะครับเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากๆแล้วก็ดูครับคือไม่มีงานเก็บอะไรแล้วนะฮะตัวนี้นะเอาไปใช้งานหล่อๆเท่ๆเลยนะครับ สองจุดสี่ ตัว Q นะฮะอ่า สองจุดสี่ Q มีระบบ Safety วี เอส ซี นะฮะระบบกันลื่นไถลนะครับครบนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะฮะอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะฮะแล้วก็นะฮะรางน้ำนะฮะด้านซ้ายนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะก็เท่ากับว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะท้ายเดิมๆนะฮะรถคันนี้มาพร้อมกับนะครับเชื้อเพลิงนะฮะเพิ่มความประหยัดมาให้ด้วยนะฮะติดระบบนี่เลย แอล พี จี นะฮะของ Energy Reform นะฮะเป็นแก๊สถังโดนัทนะครับตัวนี้เจ้าของเขาเพิ่งเพิ่งติดมาได้ประมาณไม่ สี่ห้า เดือนนะฮะเอกสารมีครบนะฮะใช้งานได้ปกตินะฮะอ่าใช้งานได้ดีนะฮะแล้วแก๊สเป็นแก๊สเพิ่งใช้งานนะฮะลูกค้าเป็นขับขี่ในเมืองใช้งานประหยัดมากๆนะฮะเซ็นเซอร์ถอยอีกสี่จุดนะครับอ่าสีโดยรวมสวยมากนะครับสวยมากคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะกุญแจมีครบนะกุญแจมีทั้งหมดสองลูกนะครบนะ นี่ประตูนะฮะแผงสวิตช์ลายไม้นะฮะกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าหมดอยู่แล้วตัวนี้นะฮะกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ Energy Reform นะฮะเพิ่งติดมานะครับ ประหยัดจริงๆนะฮะ แล้วตัวนี้นะฮะเขาเป็นเบาะหนังทั้งคันอยู่แล้วนะฮะมีนี่เลยปรับไฟฟ้านะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ ดูสภาพหนังครับเพื่อนๆนี่สวยมากๆไม่มีขาดนะฮะ สีสันยังดูสวยแล้วใครมาดูรถจริงนะกลิ่นเขายังได้นะฮะ มีความหอมกลิ่นใหม่นะฮะ นี่รถผู้ดีจริงๆนะฮะ คอนโซลนะฮะสวยมากแล้วก็เจ้าของเดิมนะฮะเปลี่ยนจอ Android มาให้ด้วยนะฮะสภาพใหม่กริบเลยนะครับใช้งานได้เลยนะฮะสวยจริงๆคันนี้ Air Digital ด้วยนะฮะเป็น ลายไม้นะฮะ เป็นไงฮะ พวงมาลัยมีปุ่ม control นะฮะ ระบบพวกไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยนะฮะแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะฮะ อ่าระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดแล้วมาดูด้านหลังนะฮะ โดยสารนะฮะนี่ลายไม้เบาะสภาพสวยงามนะครับ clean clean ไปเลยตัวนี้นะครับแล้วก็นะตัวนี้ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะฮะตรงคอนโซลกลางนะครับ สวยครับสวย น่าสนใจเลยแหละตัวนี้ใครได้ไปใครหาอยู่นะฮะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ อ่า รถบ้านแท้ๆนะฮะนี่แล้วก็จอดขายอยู่ข้างบ้านด้วยนะฮะ มาฮะใครสนใจคันนี้นะฮะ Toyota Camry นะฮะ สองจุดศูนย์ คิว นะฮะเกียร์ออโต้นะครับ โฉมท่านผู้นำนะครับสภาพแบบหนึ่งในร้อยนะฮะ ขายเงินสดนะครับ ขอเสนอขายราคานะครับพี่ๆเอาไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่มาก่อนได้ก่อนนะฮะการันตีเลยนะรีบโทรเข้ามาเลยนะฮะถ้าใครหาอยู่โทรมาเลยนะฮะ